สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิพามากินหมูกระทะ หรือบางคนเพิ่นก็สิเอิ้นชาบูกันนะคะ สำหรับเฮา เฮาก็สิหมักหมูที่ซื้อมาแล้วนะคะ เป็นหมูสไลด์ใส่ไข่ให้มันนุ่มกันค่ะ ต่อจากหั้นเฮาก็สิมาตั้งเตาใส่หมูลงไปนะคะ พอหมูเริ่มสุกประมาณ 50% หม้อเดือดแล้ว เฮาก็ใส่ผักตามที่เฮาอยากกินนะคะ แล้วก็มาปรุงน้ำจิ้มค่ะ เทน้ำจิ้มที่เฮาซื้อลงมาก่อนนะคะ แล้วก็มาใส่เห็ดไว้ก่อนที่เฮาสิปรุงน้ำจิ้มกันนะคะ ใส่พริก ใส่กระเทียมที่เฮาตำลงมาเพิ่มความเผ็ดขึ้นมาในน้ำจิ้มกันนะคะ หรือผู้ใดสิบ่ปรุงน้ำจิ้มก็ได้นะคะ เอาตามที่เฮาซื้อมาเป็นขวดก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ชิมเบิ่งค่ะ หมูนุ่มๆ กับน้ำจิ้มรสเด็ดกันนะคะ ชาบูแซ่บๆ กันค่ะ